สวัสดีครับคุณผู้ฟังเมื่อพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความเพียร หลายๆท่านก็คงจะนึกถึงความหมายของความเพียรคือความพยายามความกล้าที่จะลงมือทำและเป็นภาวะของผู้กล้าสามารถเป็นแนวทางให้ดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จตามประสงค์ได้ความเพียรยังหมายถึงการลงมือปฏิบัติลงมือทำงานที่ตนชอบที่ตนรักทำด้วยความพากเพียรพยายามทำด้วยความสนุกกล้าหาญกล้าเผชิญกับความทุกข์ยากปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นอันความเพียรพยายามนั้นเป็นสิ่งที่ดียิ่งใครมีความเพียรมากเท่าใดโอกาสที่จะเรียนรู้ได้มากและประสบความสำเร็จก็มีมากเท่านั้นอีกทั้งความเพียรพยายามก็เป็นปัจจัยสำคัญมากในการทำงานของทุกองค์กรหากความเพียรลดน้อยถอยลงไปก็ต้องรีบกลับมามองให้เห็นปัญหาและแก้ไขอย่างมีสติเรียกความเชื่อมั่นและชี้แจงเหตุผลที่ทุกคนต้องก้าวข้ามผ่านปัญหาไปด้วยกันต้องช่วยกันทำงานให้ได้ประสิทธิภาพตามที่ตั้งเป้าหมายไว้ความเพียรจะนำพามาซึ่งความสำเร็จถ้าเราเข้าใจถึงความเพียรอย่างแท้จริงดังมีคำกล่าวที่ว่าไว้ผู้ใด ฉลาดในการแยกแยะเหตุผลมีความขยันไม่เกียจคร้านมีความเพียรทำงานตามเวลาผลงานของผู้นั้นย่อมสำเร็จอีกทั้งความเพียรยังเป็นคุณสมบัติของนักสู้ความรู้เป็นคุณสมบัติของนักปราชญ์ความฉลาดเป็นคุณสมบัติของนักคิดความมีระเบียบเป็นคุณสมบัติของคนดีคุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่าถ้อยคำที่กล่าวมาแล้วทุกๆถ้อยคำจะมุ่งเน้นเพื่อที่จะเตือนสติของเราให้ได้อยู่กับตัวเสมอไม่ประมาทในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมและจงมีความเพียรไว้เสมอเพื่อความสำเร็จของการงานงานจะสำเร็จลงได้ก็ต้องอาศัยความพากเพียรตัวอย่างของความเพียรที่นำไปสู่ความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือความเพียรของพระพุทธเจ้าองค์ศาสดาของศาสนาพุทธที่เราพุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติตามโดยเฉพาะในเรื่องของความเพียรความเพียรในหลักธรรมของทางพระพุทธศาสนามีด้วยกันทั้งหมด4ประการได้แก่เพียรละเพียรระวังเพียรสร้างและเพียรรักษากล่าวคือความเพียรประการที่1เพียรละหมายถึงละวางในสิ่งชั่วร้ายละวางที่จะไม่ปฏิบัติในสิ่งที่รู้ว่าจะเป็นโทษไม่มีประโยชน์แก่ตนเองและครอบครัวความเพียรประการที่2เพียรระวังหมายถึงระวังเรื่องร้ายๆที่จะเข้ามาในการดำเนินชีวิตและการงานระวังทั้งกายใจ วาจาที่จะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่ตนเอง ครอบครัวและสังคม ความเพียรประการที่3เพียรสร้าง หมายถึงในการดำเนินชีวิตต้องหมั่นเพียรสร้างความดี โดยให้ถือคติว่าปลูกความดีไม่รู้ร้าง สร้างกุศลมิรู้โรย ความเพียรประการที่4เพียรรักษา หมายถึงความดีที่มีอยู่ในตัวเราจะต้องควรรักษาไว้ให้ดี อย่าให้กิเลสตัณหาเข้ามาแย่งชิงความดีออกไปจากใจของเราได้มันเพียรหาความรู้มาเติม เสริม เพิ่มให้กับตนเองอยู่เสมอ ให้รู้รอบ รู้ลึก รู้ทุกๆศาสตร์ของวิทยาการ เพื่อที่จะตอบได้ มีเหตุผลอ้างอิงได้ แล้วก็ต้องรู้แหล่งที่มาด้วย และต้องมีความเฉลียวฉลาด เอาตัวรอดจากความเลวร้ายที่จะมาแผ้วพานชีวิตของตนเองได้หากในวันนี้คุณผู้ฟังมีความรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวังในชีวิต อยากให้รับฟังเรื่องราวของม้าศึกตัวหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่มีน้ำใจเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยว องอาจกล้าหาญแม้ความตายจะอยู่เบื้องหน้าก็ไม่หวั่นเกรง เพื่อเป็นอุทาหรณ์และคติเตือนใจให้ทุกๆท่านมีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตในวันนี้ย้อนไปในสมัยพุทธกาล ณ เชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งมีความตั้งใจปฏิบัติธรรมเป็นอย่างดี แต่ครั้นวันเวลาผ่านไป นานปีเข้าก็ยังไม่เห็นผลของการปฏิบัติธรรม จึงเกิดความเบื่อหน่าย คลายความเพียรลง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงหวังจะอนุเคราะห์ภิกษุรูปนั้น จึงได้เรียกภิกษุรูปนั้นมาแล้วทรงตรัสเล่าชาดกให้ได้รับฟังดังนี้ ในอดีตกาล สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี พระองค์มีม้าสินทบอาชาไนย ชื่อว่าโพชาชานียะ เป็นม้าที่ได้รับการฝึกมาแล้วอย่างดีเยี่ยม มีรูปร่างองอาจล่ำสัน มีพลังกำลังเป็นเลิศกว่าม้าทั้งปวง มีฝีเท้าเร็วประหนึ่งสายฟ้าจนกล่าวได้ว่าแม้เมื่อพระราชาขี่ม้าโพชาชานียะเข้าสู่สนามรบแล้ว ต่อให้ข้าศึกมาพร้อมกันทั้ง10ทิศก็ยังเอาชนะได้ พระเจ้าพรหมทัตจึงทรงโปรดปรานยิ่งนัก ถือเป็นม้ามิ่งมงคลคู่พระบารมี สั่งให้ดูแลจัดที่อยู่อย่างดีและอาหารรสเลิศให้เสมือนจัดให้สำหรับบุคคลผู้สูงศักดิ์พระนครพาราณสีนั้นมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กษัตริย์เมืองต่างๆล้วนอยากครอบครองแต่ด้วยมีทหารกล้ามีพระราชาที่สามารถทั้งยังมีม้าอาชาไนยเช่นนี้จึงเป็นที่ครั่นครามยำเกรงต่อมาเมื่อพระเจ้าพรหมทัตชราลงมีพระราชาจากนครต่างๆถึง7พระนครได้ร่วมมือกันบุกเข้าล้อมกรุงพาราณสีไว้แล้วแต่งทูตมาเจรจาขอให้พระเจ้าพรหมทัตยอมสิโรราบมิฉะนั้นจะยกทัพเข้าชิงเมืองพระเจ้าพรหมทัตจึงเรียกประชุมอำมาตย์ราชมนตรีที่ประชุมมีมติให้แม่ทัพม้าที่มีความสามารถเยี่ยมผู้หนึ่งเป็นผู้ออกไปรับศึกครั้งนี้แม่ทัพทูลขอม้าโพชาชานิยะเพื่อออกรบด้วยท่านแม่ทัพขี่ม้าโพชาชานิยะนำไพร่พลบุกเข้าทลายค่ายศัตรูแม้ว่ากองทัพของข้าศึกจะหนาแน่นเพียงไรก็ไม่อาจต้านทานการบุกที่หนักหน่วงและรวดเร็วได้ฝ่ายกองทหารที่ติดตามมาก็ตีโอบไล่เข้าไปอย่างไม่หยุดยั้งกองทัพของฝ่ายข้าศึกถอยร่นไม่เป็นขบวนจนกระทั่งสามารถจับพระราชาได้ถึง6พระนครแต่แล้วในการจับพระราชาองค์ที่6นั้นโพชาชานิยะถูกธนูยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสจนไม่อาจทรงตัวอยู่ได้ยังเหลือกษัตริย์อีกหนึ่งพระองค์ม้าโพชาชานิยะก็คิดว่าศึกครั้งสุดท้ายนี้หนักที่สุดการที่ท่านแม่ทัพจะขี่ม้าตัวอื่นออกรบนั้นไม่มีทางเอาชนะข้าศึกได้แน่นอนงานที่เราทำมากว่าค่อนแล้วก็จะต้องเสียไปท่านแม่ทัพผู้มีฝีมือเป็นเลิศจะพินาศแม้พระเจ้าพาราณสีก็จะไม่พ้นเงื้อมมือศัตรูเรามองไม่เห็นม้าตัวไหนจะสามารถพอที่จะบุกเข้าตีค่ายที่7ลงได้เลยคิดดังนี้แล้วม้าโพชาชานิยะจึงให้แม่ทัพพยุงตนให้ลุกขึ้นข่มความเจ็บปวดพาแม่ทัพบุกตะลุยเข้าทำลายค่ายที่7เมื่อจับพระราชาองค์ที่7ได้แล้วก็สิ้นแรงล้มลงพระเจ้าพรหมทัตเสด็จมาดูอาการของโพชาชานิยะด้วยความห่วงใยยิ่งนักยิ่งเห็นว่าได้รับทุกขเวทนาสาหัสก็ยิ่งรู้สึกปวดร้าวพระทัยม้าโพชานิยะกราบทูลพระราชาทูลขออภัยโทษแก่กษัตริย์ทั้ง7และอย่าให้เอาโทษกับแม่ทัพม้าเพราะเหตุที่ทำให้ตนได้รับบาดเจ็บอิสริยยศใด ที่ตนจะได้ขอให้ยกให้แม่ทัพม้านอกจากนี้ยังทูลขอให้พระราชาบำเพ็ญทานรักษาศีลและครองราชสมบัติโดยธรรมตลอดไปกล่าวจบก็สิ้นใจ พระเจ้าพรหมทัตโปรดให้ทำพิธีศพม้าโพชาชานิยะอย่างสมเกียรติเช่นนักรบผู้กล้าหาญและทรงปฏิบัติตามคำทูลขอของโพชาชานิยะทุกประการพระพุทธองค์ทรงประชุมชาดกว่าพระเจ้าพรหมทัตได้มาเป็นพระอานนท์แม่ทัพม้าได้มาเป็นพระสารีบุตรส่วนม้าโพชาชานิยะได้มาเป็นพระองค์เองข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้มีด้วยกันสองประการได้แก่ประการที่หนึ่งควรฝึกตนให้มีความเพียรเมื่อตั้งใจทำสิ่งใดในทางที่ดีที่งามแล้วต้องทำให้สำเร็จถ้ายังไม่สำเร็จจะไม่ล้มเลิกเป็นอันขาดแม้งานนั้นจะยากลำบากหรือมีอุปสรรคเพียงใดก็ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างอันดีในการบำเพ็ญวิริยะบารมีมาตั้งแต่ครั้งเป็นพระโพธิสัตว์แม้ในพระชาติสุดท้ายพระองค์ยังปรารถนาความเพียรที่ประกอบด้วยองค์สี่ก่อนตรัสว่าแม้เลือดและเนื้อในร่างกายของเราจะเหือดแห้งหายไปเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีถ้าหากยังไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณปราบกิเลสให้หมดไปเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราจะไม่ยอมลุกจากที่เป็นอันขาดประการที่สองคุณธรรมอย่างหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงเน้นตลอดภพชาติอันยาวนานก็คือไม่ผูกพยาบาทจองเวรผู้ใดแม้จะถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิตก็ตามดังเช่นม้าโพชาชานิยะผู้ที่ไม่ผูกโกรธผู้ใด แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ